หาที่ดินสักแปลงหนึ่งเพื่อเป็นที่พักอาศัยตรงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะเนื้อที่ 200 ตารางวาถมดินแล้วเสมอกับถนนไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้วราคาเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองค่ะรีบๆมาจับมาจองกันนะคะมีเพียงแปลงเดียวเท่านั้นเอง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆบ้านราคาถูกๆทั้งนั้นเลยซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนอยากได้ที่ดินราคาถูกๆพร้อมสร้างบ้านอยู่ในชุมชนสักแปลงหนึ่งไหมถ้าอยากได้ที่จังหวัดโคราชรีบมาดูแปลงนี้เลยค่ะเจ้าของขายไม่แพงนะคะจากราคา 450,000 บาทนะตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แล้วโฉนดคุดแดงด้วยที่นี่ตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะคะที่ดินแปลงไม่ใหญ่มากค่ะเนื้อที่เล็กๆกระทัดรัดนะคะ200 ตารางวาแต่ก็ไม่กระทัดรัดแล้วนะพร้อมที่จะสร้างบ้านหรือลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้อย่างแบบเหมาะสมมากๆเลยที่ดินถมแล้วล้อมรั้วลวดหนามไว้ทั้ง4ด้านเรียบร้อยปัจจุบันได้มีการปลูกต้นกล้วยไว้ในพื้นที่นะคะและมีไม้ป่านั่นก็คือจะเป็นไม้พยุงไว้ส่วนหนึ่งรวมถึงมีไม้ที่ปลูกไว้เป็นสมุนไพรนะคะอยู่ตรงนี้เห็นไหมลักษณะรูปแปลงคือสวยมากๆเลยนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือผืนผ้าแหละทุกคนแต่ว่าด้านท้ายเนี่ยจะกว้างแค่ประมาณ16 เมตรส่วนด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ21 เมตรส่วนความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายแปลงประมาณ41 เมตรรวมแล้วจะได้เนื้อที่200 ตารางวาหรือ2งานบรรยากาศร่มรื่นนะคะอยู่ใกล้กับวัดบ้านโศกนะคะฝั่งตรงข้ามเราก็คือจะเป็นวิวทุ่งนาซึ่งอากาศถ่ายเทได้ดีมากๆเลยตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านนะคะชื่อหมู่บ้านว่าบ้านโศกหรือว่าหมู่ที่4นั่นเองนะคะเดินทางเข้าออกตรงนี้ซอยวนได้ไม่มีซอยตันนะฉะนั้นตรงนี้จะมีเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่เยอะมากๆนะคะหาของกินง่ายใกล้ตลาดเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเราจะไปขอนแก่นจากตรงนี้ประมาณ100 กว่าโลนะคะหรือจากตรงนี้จะไปโคราชก็จะห่างกันอยู่ประมาณ90 โลเองนะคะมาจากกรุงเทพก็ไกลหน่อยเนาะเพราะว่าตรงนี้คืออยู่ในเขตอีสานแล้วนะคะนี่ที่ดินถมแล้วนะคะพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างหรือว่าสร้างบ้านได้เลยเอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพาชมก่อนลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงแต่ที่แน่ๆบอกเลยคำเดียวว่าถูกเวอร์มากๆเลยนะคะในราคาเพียง 349,000 บาทจากราคา 450,000 บาทเป็นไปได้ยังไงมาดูกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ใกล้กับวัดบ้านโศกนะคะทุกคนนี้ ที่ดินปัจจุบันนะคะเจ้าของปลูกต้นกล้วยแล้วก็สมุนไพรไว้บ้างนะคะลักษณะรูปแปลงคือสวยมากๆเลยค่ะหน้ากว้างติดถนนประมาณ21 เมตรความลึกประมาณ41 เมตรแต่ว่าท้ายจะกว้างอยู่ประมาณ16 เมตรเองนะคะซื้อวันนี้มีผลผลิตทันทีเลยนั่นก็คือกล้วยจ้า นี่เลย ที่ดินติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ นี่คือเขาเรียกหมู่บ้านเนาะแถวนี้เขาเรียกหมู่บ้านบ้านโศกบ้านโศกนะคะ ลักษณะรูปแปลงคือมีการล้อมรั้วด้วยลวดหนามไว้ตามสภาพแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยได้เลย ถมดินไว้แล้วสูงกว่าถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ ตรงนี้ซื้อแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกนะทุกคนเพราะว่าพื้นที่สูงกว่าถนนสาธารณะล้อมรั้วทั้ง4ด้านแล้ว เราสามารถที่เข้ามาอยู่อาศัยได้เลย เจ้าของได้มีการปลูกต้นไม้ไว้ถือว่าร่มรื่นในระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าไม่ชอบก็ตัดทิ้งเคลียร์ลิ่งปรับพื้นที่ใหม่ก็อยู่อาศัยได้เช่นกันนะคะ ที่นี่คือตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมามีเพื่อนบ้านอยู่เคียงข้างตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่เลย อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดนะคะ นี่วัดบ้านโศกอยู่ตรงนี้ เยื้องๆกันนะไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเราคือจะเป็นวิวบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้ ลมถ่ายเทสะดวกสบายมากและถนนหนทางตรงนี้นะคะ ทุกคน มีความนะคะ กว้างแล้วก็ขับรถวนในหมู่บ้านได้เลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเราจะเข้าออกสะดวกสบายหรือเปล่า ส่วนที่ดินของเรานะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 170 เมตร น้ำไม่ท่วมมีชาวบ้านนะคะ เข้าออกอยู่ตลอดเวลาเลยนี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นข้างเคียงเคียงข้างเนาะโฉนดคุดแดงค่ะทุกคนเนื้อที่200ตารางวาหรือ2งาน ราคาเพียงแค่ 349,000 บาท ทุกคนก็จะได้เนื้อที่แบบสวยๆแบบนี้ไปครอบครองเป็นเจ้าของเลยนะคะ ช่วงนี้แดดอาจจะแรงนิดหนึ่งนะคะ เลยทำให้ ภาพของเราไม่สวยไม่สำคัญนะสำคัญคือเอกสารถูกต้องราคาถูกเวอร์ที่ดินมีถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบายน้ำประปาพร้อมไฟฟ้าพร้อมอยู่ในชุมชนนะคะ ตรงนี้ใครที่สนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะคะ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะมาจากนะคะ อบต.กุดจอกนะคะ จะห่างกันอยู่ประมาณ 5.3 กิโลเมตร ตลาดนาบุญ 8.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนวัดนะคะ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับเราเนี่ยชื่อวัด บ้านโศกนั่นเองนะคะนี่ ปั๊มปตท.ห่างจากตรงนี้ประมาณนะคะ 8.7 กิโลเมตร นี่คือถนนด้านหน้านะคะ ทุกคนเห็นไหม ถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ อาศัยอยู่ นี่ค่ะล้อมไปเราอ้อมไปได้เลยนะคะรถวนๆไปได้ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึงบรรยากาศเพื่อนบ้านล้อมรอบ ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัวที่สำคัญคือที่ดินรูปแปลงสวยมากๆ มีต้นไม้ปลูกไว้บ้าง แล้วมีไม้พยุงอยู่หลายต้นนะ ใหญ่แล้วให้ความแบบว่าร่มเงาได้ดีมากๆ ความลึกของที่ดินนะคะ จากหน้าถนนเนาะจากตรงนี้ไป ประมาณ 41 เมตรนะคะ ด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณ 16 เมตร รวมๆแล้วถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยมาก ห่างจากโรงพยาบาลศรีดาประมาณ 10 กิโลเองทุกคนคะเอาเป็นว่าการพาชมที่ดินน่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะเนื้อที่ 200 ตารางวา ไม่ได้เยอะมาก เราไม่รู้จะพาชมอะไรมากมาย แต่ว่าตอนนี้คือที่ดินของเราถมดินแล้วพร้อมที่จะสร้างบ้านลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้เลย โอเคค่ะ การพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้อีกที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ